มาแล้วค่ะ คลิปรีวิวของเล่นเน่าๆของกฐิน
โอ้โห ถิ่นก็คิดว่าพูดเล่นว่าจะรีวิวของเล่นเน่า เอาจริงเหรอเนี่ย อยากรีวิวก็รีวิวไปเลย ไม่ต้องมาสนใจหน้าตาลูกแล้ว
เอานะขอรีวิวนิดเดียวเอง อันนี้แม่คัดมาแล้วนะคะ ตัวเด็ดๆที่เน่าจริงๆค่ะ ส่วนที่แบบสภาพเน่านิดๆหน่อยๆแม่ไม่ได้เอามาโชว์นะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นลูกบอลอันนี้ค่ะ สภาพคือเยินไม่ไหว บางทีแม่ก็งงกฐินชอบเล่นของที่มันพังๆอะค่ะ ลูกบอลอันนี้แม่จะให้เขาเล่นตอนที่พ่อกับแม่อยู่เท่านั้นนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นลูกบอลเขียวค่ะ ตอนนี้เหลือครึ่งลูกแล้ว ที่เห็นเหลือครึ่งลูกแบบนี้นะคะ ถ้ากฐินแทะจนดูน่ากลัว แม่ก็จะตัดทิ้งค่ะ บอลเขียวอันนี้ถ้าพ่อกับแม่ไม่อยู่ก็จะไม่ให้กฐินเล่นค่ะ
อันนี้ทุกคนรู้โลกรู้ มันคือสติ๊กเน่าตัวโปรดของถิ่นเอง สภาพมันก็จะเย็นๆหน่อยนะ เพราะว่าถิ่นแทะทุกวันเลย
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นน้องกล้วยค่ะ อันนี้กฐินแทะจนไส้แตกเลย แม่ก็เลยเอาไส้ออก แล้วก็ตัดส่วนที่แบบลุยๆทิ้งไปค่ะ จุดไหนที่ดูเสี่ยงๆแม่ก็จะตัดทิ้งหมดค่ะ ป้องกันไม่ให้กฐินเขากินเข้าไป
บอกแล้วว่าถิ่นเป็นหมาดุกัดกล้วยไส้แตกเลยเห็นไหม
จ้า พ่อหมาดูที่เวลาออกงานแล้วตัวสั่น อันนี้ก็เป็นสติ๊กเน่าอีกตัวหนึ่งค่ะ มีแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้ ยังแทะไม่ค่อยเยินเท่าไหร่ค่ะ มีเยินๆไปบ้างก็ตรงส่วนหู ส่วนอันนี้ไม่ใช่ของเล่นค่ะเป็นที่เก็บหูฟังของแม่ กฐินก็เอาไปแทะจนเยินเลย
ก็แม่บอกให้ถิ่นเล่นได้อะถิ่นไม่ได้เอามาเล่นเองนะ
แม่ก็ไม่ได้ว่าสักหน่อย ร้อนตัวทำไมอะเราอะ
ของเล่นเน่าๆของถิ่นก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวไว้ให้แม่มารีวิวของเล่นเน่าตัวอื่นให้ดูอีก คลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะ ขอตัวไปเล่น Angry Bird ก่อน บาย
เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนคลิปยังไม่จบนะคะ เอาคลิปตอนที่กฐินเล่น Angry Bird มาให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีการเล่นของเขาก็จะแทะแทะกัดกัดแบบนี้เลยเวลาตอนแทะนะคะ
และเวลา
หูก็จะดีดแบบนี้เลยค่ะ คือฟินมาก และเวลาเขาเลียนะคะ คือเปียกไปหมดเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยแม่ก็ชอบมาแอบถ่ายถิ่นแบบนี้แหละ ขอเวลาส่วนตัวบ้างก็ไม่ได้ ยังยังไม่หยุดถ่ายอีก
โอเคโอเค หยุดถ่ายแล้วครับ คลิปนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ